เรียนทองผาภูมิวิทยานะคะ ก็ขอให้ท่านได้จัดเตรียม นะคะ และเข้าแถวรอที่บริเวณด้านหน้า กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 135 นะคะ ตาม
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียน วัดทองผาภูมิ และวัดเวฬุวันวนาราม เป็น วัฒนธรรมได้แก่ตำรวจตระเวนชายแดน
เรียน ผมประเทศบุญยงนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ ก่อนอื่นในวันนี้ แปลก การเข้าพรรษานั้นแม้จะเป็นเรื่องของพระ
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 135 ค่ะ เลยนะคะชั้นที่ 2 ค่ะ 3โรงพยาบาลทองผาภูมินะคะวังท่าขนุนต่อเลยค่ะ
รักษาประเพณีทางศาสนา นะครับของเราให้สืบสานต่อไปวันนี้เป็นพิธีทางศาสนานะครับ
ใจครับ กางร่มถือร่ม นะครับ แม้ฝนฟ้าจะโปรยปลายลงมา ที่มีมากมีครับในชาวทองภูมิ
พุทธังอภิปูชยามะ สวากขาโตภควตาธัมโม ตุ มะยัง ภันเต
ประกอบเตรียมให้ด้วย เอาสาธุ เอาข้างเสาด้วย เอา ไม่เป็นไรจบ